ก็คือเหรียญ รุ่นนี้แล้วกันนะครับ ง่ายๆเลยนะครับเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ แบบนี้ถ้าใครมีกาญจนาภิเษกที่มีลักษณะเป็นพระเศียรขวางแบบนี้นะครับ แบบนี้รับซื้อเริ่มต้นที่200 บาทนะครับพระเศียรขวางนะครับเหรียญกาญจนาภิเษกแบบปกตินะครับอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่นะครับหรือว่าอาจจะรู้กันหมดแล้วนะครับ แบบนี้คือแบบปกตินะครับเป็นพระเศียรตรงยังไม่ได้รับซื้อนะครับ แบบที่นักสะสมตามหาแล้วก็ผมมีออเดอร์เข้ามาหลายเหรียญนะครับ ก็คือเป็นแบบพระเศียรกลับแบบนี้นะครับ นี่นะครับกาญจนาหัวกลับนะครับแบบนี้รับซื้อนะครับ นี่นะครับสภาพผ่านการใช้งานซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ500 บาทนะครับสวยๆซื้อหลักพันนะครับราคาอยู่ที่สภาพแล้วก็อยู่ที่ว่าผมซื้อไหวหรือเปล่านะครับ <laughs> เพราะว่าผมซื้อไปขายอีกทีหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่ามาแนะนำให้เก็บแล้วกันนะครับแบบพระเศียรกลับนะครับ
มาดูกันต่ออีกหนึ่งรุ่นนะครับเหรียญ10 บาทอีกหนึ่งรูปแบบที่พบเจอกันบ่อยๆและผมรับซื้อตลอดรับซื้อไม่อั้นนะครับเป็นแบบไหนมารับชมกันต่อได้เลยนะครับ
เหรียญ 10บาท ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ปี31ปี41นะครับผมเน้นรับซื้อเหรียญผิดพลาดจากการผลิตแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าเหรียญไส้เบี้ยวนะครับขอบนอกล้นมาด้านในแบบนี้รับซื้อนะครับ200ถึง 2,000 บาทนะครับเหรียญไส้เบี้ยว นี่ครับใครมีก็ถ่ายรูปส่งมาให้ผมดูได้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีเข้ามาอีกนะครับแต่ว่าเป็นเหรียญไส้เบี้ยวเล็กๆน้อยๆนะครับมีน้องท่านหนึ่งเขาทักมานะครับน้องที่เคยซื้อขายกันมาเดี๋ยวค่อยมาไลฟ์สดแกะกล่องให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เหรียญน่าจะมาถึงนะครับเป็นเหรียญไส้เบี้ยวนะครับก็มีพบเจอกันเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับพบเจอได้ทุกปีพ.ศ.